กัดว่าวกัดว่าวอยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC นะครับ เขาสู่ Channel
เด็กตกปลา
โอ้โหมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เพื่อนกันเที่ยวครับ
เพื่อนค่ะ
โอ้โหแล้วมากันสภาพนี้เลย
ครับ
ทำไมไม่อยู่บ้านกัน
มาแล้วคนที่เรา
ใช่ครับ
คือเราจองกับไต่แจ็คนะครับเขื่อนกระเสียวไว้เนี่ยประมาณน่าจะเกือบ10 วันแล้วพอถึงคิวเราปั๊บฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยครับ FC นะน้องวาวมีคาถาไอ้นี่ไม่เหรอไล่ฝนไม่เหรอ
โอ้ไม่ได้แล้ว
ลืมหมดแล้ว
ตายมันตกไปแล้ว
อ๋อตกไปแล้วเปียกหมดแล้วนะครับก็ปรึกษากับเด็กๆแล้วนะครับเด็กๆบอกว่าสู้ให้สุดใจครับแล้วเดี๋ยวพอจบคลิปปั๊บเรากินยาดักไว้เลยนะครับก็วันนี้เราอยู่ที่สุพรรณบุรีครับ เขาบอกว่าปลาป่านะครับตอนนี้เริ่มกัดแล้วนะครับก็เลยพาเด็กๆนะครับมาลุยกันกลางฝนเลยครับ FC นะก็ไม่รู้จะเป็นยังไงวันนี้เราเน้นเตะแก้คันเลยครับนะสองคนหน่อๆเรือลำเดียวกันวันนี้เอาให้ได้นะ
อ่ะ
ไปไม่พูดพร่ำทำเพลงครับตามผลงานให้ FC เลยครับ อย่าไต่ต้นไม้มา บอกทรงตัวดีๆนะถ่างขาดีๆ
ไม่ใหญ่เลย
ไม่หนาวใช่ไหม
หล่อตั้นแล้ว
รอไม่ต่อกัน
กัดว่าวกัดว่าวอยู่
ใครเห็นก็ว่าตาย
คันเบ็ดคันเบ็ดคันเบ็ดเร็วยื่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
ต่อเลยยื่นอัดเลยยื่นอัด เนื้อต่อตรงต่อตรงต่อล้างอย่างเดียว ติดครับติดครับติดครับ เก็บคันก่อน
ใครสุดอะ
ใจเย็นใจเย็นหมิวแค่ล้างๆพอแค่ล้างๆพอ
แล้วดูดิหนูอะเอามือเนี่ยคว้าเต็มเลยคุณแจ็คแป๊บเลยเนี่ย
แล้วหมิวเพิ่งโดนตะขาบต่อยนะครับ FC มือบวมมาเลยเรืออุ้ยหลุดแล้วครับ FC
เดี๋ยวว่าทีนี้ไม่หลุดอ่ะได้
ตามต่อครับ FC
พี่ไอ้
แล้ว
ไม่ยากไม่เอามันต้องตัด
ฮะ กัดใครอ่ะกัดกออีกแล้วอ่ะกัดวาวอีกแล้วครับ FC อยู่ด้วยอยู่ด้วย คันติดคันติดคันติดกันเองวาวกดคันหน่อยกดคันหน่อยวาวหมิวหมิวหมิวสวิงควายน้องเลยเร็ว โอ้ยกัดไม่รู้เรื่องครับโอ้ยปลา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 เอาแล้วครับไซโลกว่าโลกว่าครับเฮ้ยหลุด เร็วเร็วไปยกเลยยกเลยดีกว่าครับไปแก้คันน้ำเงินครับ โอ้โหน้องวาวปลดล็อกให้ทีมเราแล้วครับผม โอ้โหไม่รู้เห็นช็อตกัดหรือเปล่า <laughs> ชุลมุนวุ่นวายนะครับฝนก็ตกนี่ครับ FC ต้องขออภัยนิดนึงนะครับกล้องอาจจะมัวๆนะพอดีเราถ่ายกลางฝนนะครับแต่ก็มีร่มอยู่นะก็เตะแก้คัน9เซนนะครับเบ็ดทางเดียวนะครับผมวันนี้ชโดน่าจะโลกว่าได้นะโอ้ประเดิมให้ทีมนะครับน้องว่าวสุดยอดได้ทั้งฮาได้ทั้งปลานะครับผมตามต่อครับ
ทั้งวันเลยมั้ง
เอาไงหมิวกลับไหม
ครับ
ต้องงานเด็กตกปลาต้องอดทน
โอ้จนต้องไม่ตาย
เด็กตกปลามาเยือนไม่สะเทือนได้ไง พอได้ปลาแล้วแคปชั่นมาเรื่อยๆครับ โหยิ่งฝนตกแบบนี้ยิ่งเข้าทางเลยครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะทนได้นานขนาดไหน
ขอก่อน ขอก่อน
เป็นไรหนาว อะไรเป็นไรวะ
เขาเที่ยวมาดีๆไม่ใช่ชอบจะแผลที่ตรงมาชอบขับ
ต้นไม้ด้วย
ชอบขับ
บางทีล่างๆมาจะเกิดแล้วต้นไม้ตัดต้น
ใช่โอเคเจอกัน
เฮ้ยกัดน้องเวา ปลาเหรอ เอาแล้วลังไว้อย่างเดียวโอ้โหน้องเวามาอีกหนึ่งครับมาอีกหนึ่งครับใจเย็นนะเวานะใจเย็นนะลังไว้อย่างเดียวใจเย็นโอ้อัดโหดมากคนนี้ โหดมากครับอัดโหดมากครับคุณรักทุเลนิดนึงครับ FC ต้องอุ้ยมาด้วยเหมือนจะใหญ่ป่ะ จะโดปลาครับจะโดปลาโอ้โหเตะแก้คันสีส้มครับสะบัดยังไงก็ไม่หลุดครับใหญ่กว่าตัวเดิมเลยครับ ย่อนสายดิเวา เวาย่อนสายหน่อย สุดยอด อะไรนะ ไอ้เวา
กัดน้ำลง
เดี๋ยวนี้หนูไม่ทำอะไรแล้วเดี๋ยวรอช้อนปลาให้เดียวพอ
กัดตรงนู้น ตรงนู้น
น้องหมิวบอกว่าเดี๋ยววันนี้รอช้อนปลาอย่างเดียวนะครับ
อุ้ยตาใหญ่ด้วย
ไหนไหนไหนวาวจับปลาโชว์ นั่งก่อนหมิว อันนี้เตะแก้คันสี
ส้มครับ
ส้มนะครับไต่บอกว่ามีลุ้น2 โลครับตัวนี้นะสีส้มนะครับโอ้โหสุดยอดเลยน้องว่าวหมานแต่เช้าเลย นะ
โห
ใช้ action แบบไหนสะกิดบอกพี่หมิวบ้างนะ
พี่ไปทางนู้น
อ๋อ
พี่อยู่ตรงนู้นไม้เดียว
โอ้โหไม้เดียวเลยครับตีย้ายหมาย
คนพูด พี่ตาพูดอะไรก็น่าเชื่อถือ
<laughs> ไปแล้วครับโอ้โหลุ้นแฮตทริกเลยครับวันนี้เขาโอเคครับตามต่อครับ FC วันนี้เด็กๆสู้กันสุดฝีมือจริงๆนะครับคือตอนแรกถามแล้วนะว่าเราจะลุยต่อไหมถ้าฝนตกหรือจะยังไงนะเด็กๆบอกว่ามาถึงแล้วทำให้เต็มที่นะครับแล้วมันก็ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับผมตามต่อ ตามมันต่อครับยิ่งตกฝนยิ่งหนักครับ ก็วันนี้นะครับเด็กๆเปิดการ์ดตีเลยนะครับ FC ไม่ได้ใส่การ์ดนะฮะ เพราะว่ามันน้ำมันไม่ได้แบบมีสวะอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าติดแล้วก็สามารถพายเรือเข้าไปปลดได้ แต่แก้คันถ้าเปิดการ์ดตีก็มีโอกาสได้ตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ น้องว่าวนี่เท่าที่จำได้นะครับ FC คือ น่าจะเป็นชะโดตัวแรกของเขานะครับทริปนี้นะฮะแล้วก็มาทีเดียว2ตัวเลยครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะแฮตทริกเลยหรือเปล่าเฮ้ยตามมาว่าวเนี่ย ตามวนเลย ดูครับ FC ลุยกันสุดๆครับ ไม่ไหวบอกนะ
ทำอะไรได้ด้วย
สู้แค่ไหวไง
ไม่ได้หนูไม่ได้ปลาหนูจะไม่เอา
เป็นไงล่ะ FC เป็นไงล่ะ FC นี่ครับ FC โดนตะขาบต่อยนะครับไม่รู้ไปนอนยังไงให้ตะขาบต่อยนะ
โหพี่
ต่อยตอนไหน
ตี 2กว่าตอนที่ลงแชทกลุ่มไปอะ
เพิ่งต่อย
นะครับ
อ๋อโดนตี 2กว่า ตี 4ต้องตื่นครับเพื่อมาตกปลา
ไม่ได้นอนเลย ปวด
โอ้อยู่ครับ FC อยู่ครับ
พูด
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับผม
พี่ตามบอกมันติดได้ยังไง
<laughs> โคตรฮอตเลยครับ โคตรฮอตเลยสวิงหมิว
อุ้ยแล้ว
โอ้ย มันยกเลย <laughs> มันยกเลยใจเย็นๆในบอสโอ้ย สุดยอด แฮตทริกครับคลิปนี้พระเอกเลยครับผม
ตัวลังตรงนู้น
โอ้โห
มันได้ยังไง
เตะแก้คันสีส้มครับ โอ้โหทำน้องว่าวแฮตทริกเลยโอ้โหวันนี้เขาหล่อมากครับ FC ชื่นใจแล้วครับน้องว่าวมาเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันนะครับว่าน้องหมิวจะได้ปลาหรือเปล่านะครับทริปนี้นะฮะ
ไม่น่าจะได้เอาดูโซอะ
โอ้โหไหนขอดูปลาหน่อยตัวสุดท้ายครับ FC นี่ FC ตัวนี้นะครับก็โลนิดๆนะครับผมก็เตะแค่คัน9เซนนะครับเบ็ดทางเดียวนะครับน้องว่าวใช้ได้นะฮะ
สีเหลือง
FC ก็ต้องใช้ได้นะครับ
แต่น้องไม่
แต่น้องหมิวยังใช้ไม่ได้
ก็รู้ไหมทำไมพี่ผมไม่ได้ปลา พี่ผมอะยกคันขึ้น
สายมันหย่อน
ใช่
เวลาปลากัดวันไม่ทัน
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้มันไม่ได้มองเลยพอมากัดปุ๊บไปวันเลย
เฮ้ยคนมันจะได้อ่ะ
มันไม่ได้ดู ได้ยินเสียง
เอาละครับ FC ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะได้พักกินน้ำกินอะไรสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะลุยต่อคลิป2ครับคลิปหน้าห้ามพลาดครับ FC น้องหมิวจะได้ปลาหรือเปล่าน้องเหว่าจะได้เพิ่มหรือไม่นะฮะก็ติดตามกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวนะครับมีขายแล้วนะฮะโอเคไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายเรายังอยู่กันต่อเนาะ ถ้าปลายังกัดนะถ้าปลาไม่กัดก็อาจจะไม่มีคลิปลงคลิปหน้านะครับ